ครับ สวัสดีครับผม เสน่หฺมาแล้ว มาพบพ่อพี่น้องคือเก่าเด้อครับเด้อ พาพี่พาน้องมาเบิ่งสมุนไพรดีคือเก่าหันละพี่น้อง ย่านพี่ย่านน้องบ่มีแฮง ย่านพี่ย่านน้องกำลังลดน้อยถอยลง ก็เลยสิพาพี่พาน้องมานำเสนอ สมุนไพรดีๆ เพื่อท่านสิได้เอาไปต้มอยู่ต้มกิน เพื่อท่านสิได้เอาไปเสริมสร้างกำลัง ที่มันอ่อนเปลี้ยเพลียแรงหรือท่านอายุอาวุโสหันละพี่น้อง หายามบ่ได้แก่แต่อาวุโสกำลังลดน้อยถอยลง หายาสู้กำลัง ไว้พี่น้องเพื่อร่างกายเฮาสิได้ดีขึ้นเนาะพี่น้องเนาะ สิได้อยู่กับลูกกับหลานอีกจักน้อยจักยาวนานอีกจักน้อยพี่น้องเอ้ย ครับผมนี่คือ สมุนไพรที่ว่าได้พี่น้องนะผมเอามาปลูกไว้พี่น้อง กำลังสิแตกยอดออกพี่น้องเอ้ยเบิ่งมันสิขึ้นสูงเท่าใดปีนี้ เป็นน้ำดินบ่เฮาได้พี่น้อง เอาอันนี้คือสมุนไพรหยังตาเสน่ห์บอกพี่บอกน้องเนาะ นี่คือสมุนไพรกำลังเสือโคร่งเด้อพี่น้องเด้อ นี่กำลังออกยอดนี่พี่น้องนี่ เบิ่งปีนี้มันสิใหญ่เท่าใด กำลังเสือโคร่งนี่เฮ็ดหยังได้ซอยหยังได้บำรุงหยังได้แน่ตาเสน่ห์ กำลังเสือโคร่งนี่เป็นสมุนไพรบำรุงกำลัง ท่านชายท่านหญิงที่กำลังอ่อนเปลี้ยเพลียแรงมันไผ่ธาตุลมหรือกามตายด้าน หรือนกเขาบขัน มันทำงานมาเหิงมาช้านาน มันเมื่อยมันล้ามันสู้บ่ไหว เฮาก็หาสมุนไพรพี่น้องมาเสริม ให้กำลังกลับคืนมาจากเล็กจากน้อยเนาะพี่น้องเนาะ ถึงร่างกายเฮาบ่กลับคืนมาถึง 100% ให้กลับคืนมาจากน้อยก็ยังดีพี่น้อง สมุนไพรกำลังเสือโคร่งเนี่ยบำรุงกำลังท่านหญิงท่านชายได้อย่างดี แก้อ่อนเปลี้ยเพลียแรงพี่น้อง ซอยบำรุงร่างกายให้แข็งแรงกลับคืนมาเป็น หนุ่มอีกจักน้อยพี่น้องเอ๋ย วิธีกินกินแนใดพี่น้องใส่แก่น ใส่ลำต้นของเพิ่นนี่นะพี่น้องนะใส่แก่นใส่ลำต้นของเพิ่นนี้ ตัดต้มอยู่ต้มกินซอยเสริมสร้างบำรุงกำลังเพิ่มน้ำเพิ่มฮอร์โมน พี่น้องเอ๋ย เอาไปบวกใส่กับ พริกไทย กระเทียม กำลังเสือโคร่ง หรือสิเอาไปใส่โดโบลูล้มมวยเลือด มากระทืบลงหมดนั้น มันก็สิยิ่งยิ่งขึ้นพี่น้องคุณภาพมันก็สิดีขึ้นหลายเด้อพี่น้องเด้อ มันยังซอยบำรุงกำลังบำรุงเลือดพี่น้อง บำรุงโลหิต ที่เป็นพิษพี่น้อง ในการคลอดบุตรใหม่ของสตรีเพิ่นยังซอยได้เด้อพี่น้องเด้อ สตรีคลอดบุตรใหม่เอาไปต้มอยู่ต้มกินจะซอยให้กำลังกลับคืนมาเร็วพี่น้อง กำลังสิกลับคืนมาเป็นปกติเร็วพี่น้องเอ้ย ป้องกัน บาดพยักได้ดีดิพี่น้องเด้อ ซอยครับพิษไข้ได้ดีพร้อมพี่น้องแก้ไอ แก้กามโรคพี่น้อง อันกำลังเสือโคร่งในสรรพคุณเพิ่นดีหลายสิ่งหลายอย่างอยู่เด้อพี่น้องเด้อยังสามารถแก้ริดสีดวงลำไส้พี่น้องแก้ริดสีดวงลำไส้เฮ็ดจังได เอาไปต้มกินเด้อพี่น้องเด้อต้มกินแล้วริดสีดวงลำไส้ท่านก็สิดีขึ้นเด้อพี่น้องเด้อ ซอยครับพิษ ในข้อ พี่น้องในข้อในกระดูกเพิ่นยังสามารถซอยขับพิษได้เด้อพี่น้องเด้อ ยังสามารถซอยแก้อัมพฤกษ์อัมพาตได้อย่างดีพี่น้องเอ้ย โอ้สุดยอดพี่น้องเอ้ยกำลังเสือโคร่งนี่ มันบ่มีสรรพคุณแต่บำรุงกำลังเพิ่นยังรักษาโรคได้ต่างๆเนาะพี่น้องเนาะ แก้อัมพฤกษ์อัมพาต ใส่ต้มกินเด้อพี่น้องเด้อ ยังสามารถใบของเพิ่นเอาไปต้มกินแก้เหน็บชาได้อย่างดีพี่น้อง ถ้าตีนชามือเอาไปต้มอยู่ต้มกินนะพี่น้องเด้อ ยังสามารถแก้ปวดเมื่อยตามร่างกายทุกส่วนเนาะพี่น้องเนาะไผปวดเมื่อยตามร่างกายทุกส่วนให้เอาไปต้มอยู่ต้มกินแล้วเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อเพื่อท่านจะได้ดีขึ้น เอาสมุนไพรทุกตัวก่อนกินก่อนใช้ก็ให้ศึกษาดีๆ ให้ถามแพทย์แผนไทยหรือแพทย์แผนโบราณ หรือแพทย์ อันโบราณอยู่ในเฮือนท่านบ้านท่านนั่นแหละพี่น้องถามเบิ่งว่าใช้จังใดกินจังใดเนาะพี่น้องเนาะ บางคนแพ้สมุนไพรบางคนก็บ่แพ้เนาะพี่น้องเนาะแล้วแต่ธาตุของคน กินแล้วก็ขอให้ท่านอยู่ดีมีแห้ง ให้สุขภาพแข็งแรงทุกท่านเด้อครับเด้อขอขอบบุญขอบคุณครับผม ขอบคุณครับผม